รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองหลวง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ประกาศรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง เปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สาม ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในวันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ และจัดการเรียนการสอนในวันที่ผู้เรียนมีความประสงค์ สรุปจำนวนนักศึกษาใหม่และนักศึกษาเก่าที่ลงทะเบียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษา นักศึกษาเก่า จำนวน ห้าสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักศึกษาเก่า จำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นักศึกษาเก่า จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง คน รวมนักศึกษาเก่าทั้งสิ้น หกร้อยสิบเจ็ด คน นักศึกษาใหม่ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน รวมนักศึกษาใหม่จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเก้า คน นักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีนักศึกษาเทียบโอนผลการเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน และมีนักศึกษาในเกณฑ์อายุการศึกษาภาคบังคับจำนวน ยี่สิบหก คน วันที่ สี่ เมษายน นางพิมพา หังพนะชัย ผู้อำนวยการสสกลอำเภอคลองหลวง ร่วมมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้ผ่านการอบรมโครงการดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง มีผู้รับมอบวุฒิบัตรทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบเก้า คน วันที่ หก เมษายน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากร สสกลอำเภอคลองหลวง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันจักรี ณ โรงเรียนเทศบาลท่าโขงหนึ่ง ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง ที่ เจ็ด เมษายน ศูนย์การเรียนตำบลคลองสอง ได้เข้ารับการประเมิน กศน ห้า ดี Premium Plus จากสำนักงานกศนจังหวัดปทุมธานี ณ กศนตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี วันที่ แปด เมษายน นางสาวนุชนาถ สนอคำ ครูกศนตำบลคลองสอง เข้ารับการประเมิน กศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus ระดับกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ครูกศนตำบลได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างภูมิปัญญาไทย การแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย ปี สอง ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลคลองหลวง วันที่ สิบสอง เมษายน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากร สสกลอำเภอคลองหลวง ได้จัดกิจกรรม สืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีสงกรานต์ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้จัดกิจกรรมสรงน้ำพระ และรดน้ำดำหัว วันที่ สิบแปด เมษายน สสกลอำเภอคลองหลวง ได้ดำเนินการลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในพื้นที่อำเภอคลองหลวง จำนวน สี่ แห่ง เพื่อลงนามแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน เรื่องสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติด วันที่ สิบเก้า เมษายน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากร สสกลอำเภอคลองหลวง เข้าร่วมกิจกรรม สืบสานประเพณีไทย สุขใจวันสงกรานต์ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปทุมธานี และในวันเดียวกัน นางสาวนุชนาถ สนอคำ ครูกศนตำบลคลองสอง ได้ผ่านการคัดเลือก เป็นกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus และได้รับมอบประกาศนียบัตร รางวัลที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ในวันเดียวกัน สสกลอำเภอคลองหลวง ได้ร่วมแสดงความยินดีกับการเข้ารับตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอ จังหวัดปทุมธานี ได้แก่ นายชัดเจน ณ รัตคณาสิริ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลำลูกกา นางสุภาพร บุญพิมพ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลาดหลุมแก้ว นางวันเพ็ญ ฉนำกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองเสือ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สสกลอำเภอคลองหลวง เข้ารับการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดสารเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเงิน ได้รับคะแนนการประเมินอยู่ในระดับดีเด่น วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สสกลอำเภอคลองหลวง ได้เข้าร่วมการประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการบริหารจัดการข้อมูลของนักศึกษา โดยมีนางสาวทัศดาพรลองชัย ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ เป็นประธานในที่ประชุม นางสาวพัฒนันบุญเพศ ครูคศหนึ่ง พร้อมด้วยนางสาวศิวิไลดวงเงิน นักวิชาการศึกษา เป็นวิทยากรในการให้ความรู้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นายเกียรติศักดิ์มันอุตสา ครูกศนตำบลคลองหก เข้าร่วมโครงการจัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์ อบต.คลองหก วันที่ สิบ พฤษภาคม สสกลอำเภอคลองหลวง เข้าร่วมการเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สสกลอำเภอคลองหลวง ได้จัดโครงการเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้ สู่สสกลอำเภอคลองหลวง ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สสกลอำเภอคลองหลวง ร่วมประชุมเพื่อจัดทำหลักสูตรการสร้างความรู้เท่าทัน ป้องกันยาเสพติดในเด็กและเยาวชน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สสกลอำเภอคลองหลวง ได้จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านการขาย ณ ห้องประชุม สสกลอำเภอคลองหลวง มีผู้เรียนเข้าร่วมทั้งสิ้น จำนวน สิบห้า คน ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ประจำเดือนเมษายน จำนวนทั้งสิ้น สิบหก เรื่อง ให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ผ่าน Facebook Fanpage ห้องสมุดประชาชน อำเภอคลองหลวง นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์เพื่อตอบคำถาม จำนวน ห้า เรื่อง ได้แก่ ประวัติศาสตร์ชาติไทยกรุงศรีอยุธยา ประวัติศาสตร์วันจักรี ประวัติศาสตร์วันสงกรานต์ ประวัติวันรักการอ่าน และเรื่องสารเสพติดให้โทษ เดือนพฤษภาคม ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด เรื่อง มุ่งเน้นให้ความรู้เรื่องการเลือกตั้ง และสุขอนามัย เพื่อให้บริการการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชน วันที่ สอง เมษายน ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสาม คน เป็นเพศชายทั้งหมด วันที่ สิบสาม เมษายน ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ณ อบต.คลองเจ็ด ตำบลคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน เป็นเพศชาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน เป็นเพศหญิง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน วันที่ สาม เมษายน นางพิมพาหานะชัย ผู้อำนวยการสสกลอำเภอคลองหลวง พร้อมด้วยบุคลากร ให้การต้อนรับนางกมลชนก ชวนะเกรียงไกร ผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ ได้เดินทางมาเพื่อมอบหนังสือไว้เป็นที่ระลึก เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และวันอนุรักษ์มรดกไทย สรุปจำนวนผู้ใช้ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง เดือนพฤษภาคม มีผู้ใช้บริการทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า คน เพศชาย แปดสิบสาม คน เพศหญิง หนึ่งร้อยสิบสาม คน